สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟบ้านเหล่าน้อย 30 พฤษภาคม 2566 ครับ บั้งที่ 1 นครโนนติ้วบวก ป.เจริญทรัพย์ 145 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 2 หนุ่มราศีบวกโกหนุ่ม 110 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 3 โชคบัณฑิตนะครับผม 355 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 4 นาซาประเทศไทย 335 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 5 ป.ธนวัฒน์ 135 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 6 ศรีสุธรรมทัวร์ 390 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 7 น้องเจเจ 230 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 8 เทพทัพหลวง หมัดเด็ดลุงหลอดครับ 370 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 9 ส.สวรรค์สร้าง 350 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 10 หมัดเด็ดลุงหลอด สามเทพครับ 440 คะแนนผ่าน ได้แชมป์พร้อมนะครับ 440 นี่แจ๋วเลยนะครับ หวานเจี๊ยบครับ บั้งที่ 11 มหาเวทครับ หมัดเด็ดลุงหลอดครับ 395 คะแนนผ่านครับ ดงบังกับหมัดเด็ดลุงหลอดนะครับ นครดงบังยุคใหม่ 355 คะแนนจาวครับ ส.แทรกเตอร์กับหมัดเด็ดนะครับ 360 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 14 ขุนน้ำเย็น 230 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 15 ส.ราชวงศ์ หมัดเด็ดลุงหลอด 405 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 16 น้องนับตัง 360 คะแนน มีจาวมีผ่านครับ บั้งที่ 17 ท้าวผาแดง 415 คะแนนผ่านครับ บู๊ย ผ่าน บั้งที่ 18 น้องกัปตัน 375 คะแนนผ่านนะครับผม ผ่านหลาย ผ่านกับจาวนะครับ ตายหน่อยเลยมื้อนี้ครับ ผู้ใดไปก็โชคหมานเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ